สุขสบายดีเอฟซีทุกบองทุกบอลนะพี่น้องนะคืนนี้ก็มางานข้าวดำกำลังสโลนกันอยู่พี่น้องนอว่างานข้าวดำไม่ใญ่วี่อยู่กลางเฮื่อนพี่น้องนอก็เ,กอเ,อออกเลยมาซอยงานเพลินไปพี่น้องเบิ่งบรรยากาศอยู่ทั้งคู่แหละ บงทีไม่อยากเจอมื่อกเจอแล้่เหรอเนาะแตไม่ทอข้างบ้านเพื่อนว่ากำลังด้ขน้อยน่าโ้ยเพื่อนตังคุณนะน่าเ่มเนาะลงถวยก็ลังถอยลไปไม่เล่นล่ามกี้นี่ตื่นมากี่นี่ โอ้พูดไงผุนท่านั่งกระีเป็นเออแท้หัวเขาก็โกนหัวท่านก็โกนหัวเลยพี่น้องเนาะโกนหัวบวชน้าหมุกร้านนี่ละแต่ละคนส่วนมาทางนี้น่ะนี่แหละผู้ยู่เบื้องหลังพี่น้องผู้ยู่เบื้องหลังนี่พี่น้องไอ้พุนนี่ตุ้มห้อยท่านก็ติดเพื่อนอยู่เบื้องหลังเงินซอยกันพี่น้องพี่น้องๆก็มาซอยกันนพี่น้องเนาะ เจเห็มนมเลยไปทังนั้นี่โอ้หลายหลายคนเห็นอนะ้อคือพี่ให้น้องมาซอยกันกละหมอะะออ่อมกละเบนนหลูกร้านเท่านี้แหละมี่ลุกมีร้านมาซอยกันงานข้าวดำน้องมันเป็นอะไรเนี่ยงานข้าวดำได้กุง้งนี่อะไรขนาด น้องกงเลยพี่น้องเด้อสนใจวันนรา,ามไปสนใจสายคนแต่พี่น้องมาส่งัวไว้อะไรทางสุดถ้ายน้องเนาะเป็คนทางนี้ทางเงนนินพั้วไม่ยังนี่เนื้อไปในวันเป็นโซเล็กอีเป็นว่าลาบเนื้อพี่น้องเน,น,นื้อวัวทาไหร่ยังตามหุบ่ โอ้โหตั้มหูโอ้ตั้มหูเลยนอะไบ้างเลยนะดอเทนี้ก็ <en open>. ่กิเป็นเออลาบลาบลาบบิ๊ดลาบเนื้อวัวลาบบิ๊เนาเหงาเนาะแต่เด็กกินน้อยเดียวต่อบุญไทยก็เลยบอกไม่ก็ไหนเราก็ได้ละเหมือนโบที่น้องเสดออะไรที่ไทยอยู่ประมาณนี้ตามแบบตัวนี้บรรยากาศไมง่ายเลยพี่น้อง มือนี่กับืนฝากอุ่มคึมเรพี่น้องอุ่มคุมเ้พี่น้องเนาะแคน้อยเอาเดินกันกันลายคนใ่ตัมนังลยกกนันัเลยอกี้นี่ลงไปเก็บเดินเลี้ยงล่ำเาพี่น้องเนาะละเดี๋ยวเขาจะคอยขอไปบึงพิธีอยู่ข้างในอย่างนั้นกนเดี๋ยวก็มุนพระมาก พี่เราไม่เคยหลุดเขาบรรยากาศเดีเดี๋ยไปหาเราบนสาวในงานนี่แหละที่เห็นนี่พี um, ่้องมีสาวในงานตุ๋มพี่้รงโอ้ยอาหารเป็นเนื้อวัวนะพี่เนาเราคนได้ลงวัวต้องตุ่มเลย Yeah. มันเปื่อยอยู่หมดและขันเดินี้หูรูดกูเห็ดอีเสานานกูเห็ดรูไม่ขายเลยกูเห็ด เดียแก้เลยาบมาากออเนาไม่เ <in> ก <the> <señora> ่เข่าแก่เที่ไม่่อต้องซอย่บงเดียวาก็เถ่าอยูช้างเหนแล้วเ่าุไม่เถ่ายอนเลยที่ซักเป็นไม่เถ่า กำลังไปเดาะกำลังกระสไปเพิ่นทรงเพิ่นขังสุดท้ายน้องนะฟงไม่ถั่ว <c oughs> <c oughs> น,น้อง้ไลนอยีลต่อ,ตอไปอข้งสุดท้ายรางข้งสุดท้ายแต่มีเมฆขาว้อยตนนี้ภาพบรรยากาศพี่น้องเฮ้ย มาส่งมือเถ่าครั้งสุดท้ายกำลังมาเป็นรองน้องนี่บรรยากาศอยู่ในงานที่น้องเป็น้องเนาะนี่มาถ้ายน้องน่ะมีคนตัหลังเข้ามาเป็นรางนบริเวณนั้นโอ้ย

ส่งนะพี่น้องนะผมาม,มาหลงไว้อ,อนะไร <laughs> พี่น้องนี่ทำกีฬาทกีพี่น้องนี่ตกจคุณสามีมีมาขามปอมคุนี้มาขามปอมเด้เข้านอกคนใครนี่ยุ่นเรื่องคุณพี่น้องไอ้มาขามปอมโอ้่ได้เลย กับเป็นปลาเพนี่คือตำสามบาทคือก็็ออมไปแล้สองกีรากีราเอามาตำกองพอนะยัง,ง,ออยงใส่ยังโมบินโมีิตาวตะกอนนะพี่นอยเนือแต่ยังใส่เป็นแบบกองพ่อนยังเ,เป็นสมัยโบราณอยู่นะพี่น้องเนาะเป็นบรา ของพ่อนคุณบอนแล้วเนีย่ยบันหน่อยหลังสุดท้ายมยีอยู่เนาะในเขาไปงานข้าวดำเลยน้องอที่มนุษย์ประจักษ์ดีเลยนี่

ว่ว่นเห็ดปวกไหมอาบาขอบในหางยาเงียบเพือว่าเขามากใช้บัตร้นอันเห็ดตามนเรื่องนำากแกว้วน้องไอ้เพินอยากนำไม้พัดในเรื่องน่องน้องคลิปนี้กับรุไว้ซัมนี่ขอขอบใจเอฟซีถงหวังทุกบอล ว่าฟังไทยฟังลาวผู้ที่อยู่กัทั้งหมดแลดะผู้ที่จะมาเทิดนะพีนะ่น้องเชิปนี้สรุปเปน็นสำนีิสิ่งที่อยากบ่อยากเกิดมันเกิดจะเกิดมาานนะพีนะ่น้องนะจะเจ็บจะจนสุขใจสุขใจสุขส,สบายดี